ขนมขบเคี้ยวแบบไทย ๆ ข้าวแตนเจ้หนิงพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก
ช่วงเทศกาลปีใหม่เริ่มขายดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ดีเท่าหลายปีก่อนหน้านี้ ที่สำคัญต้นทุนสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังรักษามาตรฐาน
ข้าวแตน
ที่อร่อยทุกครั้งเมื่อได้กิน แถมขายราคาเดิมเพื่อรักษาฐานลูกค้าไว้ ที่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งสี่ทับหนึ่งสี่ หมู่ สาม บ้านหาดใหญ่ ตำบลหนองแขม อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก ที่นี่เป็นแหล่งผลิตและจัดจำหน่าย
ข้าวแตน
ขนมขบเคี้ยวในตำนานของไทยเรา บ้านนี้ใช้ชื่อว่า
ข้าวแตน
เจ้หนิงเมืองพรหม
ข้าวแตน
อร่อยเมื่อได้กินของอำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก โดยเจ้หนิงบอกว่า ปัจจุบันบ้านที่ผลิตข้าวแตนย่านนี้ เมื่อก่อนทำกันเยอะ ปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีใครทำแล้ว มีทำบ้างเป็นบางบ้าน เพราะต้องแบกภาระต้นทุนที่สูง ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียว น้ำมันพืช น้ำตาลอ้อย แต่ก็ต้องทำ เพราะต้องช่วยให้คนในหมู่บ้าน ที่ส่วนใหญ่ก็เป็นญาติญาติกัน ได้มีงานทำ เน้นสดใหม่จากเตาทุกวัน อร่อยทั้งข้าวแตนข้าวเหนียวขาว ผสมน้ำแตงโม ข้าวเหนียวขาวผสมน้ำใบเตย และข้าวเหนียวดำ ทั้งหมดผลิตเองที่บ้านนี้
ตั้งแต่กระบวนการหุงข้าวเหนียวเขี้ยวงู ผสมน้ำมูล น้ำแตงโม น้ำกะทิ ตัดรสชาติเค็มๆ หวานๆ แบบพอดี
จากนั้นนำมาตบข้าวในแม่พิมพ์กลมๆ แล้วตากแดดเป็นแผ่นๆ นำมาทอดในกระทะ สู่การสลัดน้ำมันจนแห้ง แล้วนำมาโรยหน้าด้วยน้ำอ้อยหวานสีน้ำตาล จากนั้นจะช่วยกันใส่ถุงพลาสติกใส ถุงละสองแผ่น ขายปลีกถุงละสิบบาท ขายยกพวงหนึ่งพวง มีสิบสองถุง ราคาหนึ่งร้อยบาท โดยขายส่งกับลูกค้าประจำในจังหวัดพิษณุโลกและใกล้เคียง และยังขายปลีกที่หน้าบ้าน ตลอดทั้งวันก็จะมีนักท่องเที่ยวแวะเข้ามาซื้อเรื่อยๆ โดยช่วงปีใหม่นี้เริ่มขายได้มากขึ้น แต่ก็ไม่ดีเท่าเมื่อหลายๆปีก่อน หรือเป็นเพราะคนไม่ค่อยนิยมรับประทานขนมไทยๆกันแล้ว แต่ก็ยังยืนยันว่า
ข้าวแตน
เจ้หนิงนั้นอร่อยทุกครั้งเมื่อได้กิน